ฮัลโหล สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนเด้อวันนี้เรามาที่อุดรธานีอีกแล้วนะครับพี่น้องอยู่บ้านเหลื่อมอุดรธานีเพราะว่าวันนี้แม่แพรวมีงานที่อุดรนะครับเป็นเราแล้วก็มีศิลปินของวงแสงทองฟินแลนด์ไปนำ น้องน้ำอ้อยทักทาย FC ค่ะสวัสดีค่ะน้องใบ เตยค่ะอยู่วงเราก็มีใบเหมือนกันนะน้องใบบอล
ใครอะ
น้องใบบอลเป็นนักร้องอยู่วงพี่
อันนี้น้องใบเฟิร์น
อันนี้น้องใบอะไรนะ
ใบเตย
อันนี้น้องใบเตย พาไปดูใบเตยก่อนใบเตยกำลังเก้าผม
อันนี้ใบเฟิร์นค่ะ
ได้ไหม
โอ๊ย
สวัสดีค่ะ
อุ้ยแต่ย่านแท้
อันนี้น้องใบเฟิร์นค่ะ
มันขึ้นมาขึ้นอยู่บ่ที่ว่าเต้นอันใส่มงกุฎแหม่
หมอฮัทแต่งหน้า
บ่
น้องน้ำตาล ก็จะไปขึ้นเวทีกับพี่แพรว อันนี้น้อง
น้องใบ
น้ำคร่ำ
น้องสวยค่ะ
น้องสวย มื่อนี้กับมานอนอยู่อุดรพี่น้องเพราะว่ามีงานรับเชิญนะครับผมแพรวแสงทองที่ร้าน
แล้วพี่ขายแล้วครับ
โฟกพระนครสาขาอุดรธานี แม่แพรวอยู่นี่เอง มื่อนี้มาทำงานหนึ่งวันพี่น้องหนีโตเกียวมาหนึ่งวัน
ก็จะบวกเป็น3 วัน
เป็น3 วันอันนี้ชุด ที่ใส่มาวันนี้ ก็มาแต่งตัวอยู่บ้านพี่น้องมือหนึ่งกับชินอนยูดอนแต่ก็มาแต่งตัวที่นี่ก่อนเพราะว่ามันอยู่ใกล้มากเพราะว่ามันอยู่ในเมืองนะพี่น้องร้านมันอยู่ในเมือง
ร้านมันอยู่ในเมืองแล้วก็ไม่อยากไป
อันนี้ยังนี่แนวใส่มาป่ะนี่
ปกติเข้าไม่ได้
โอ
ใครเลี้ยงหมา
้
บ๊อบบี้
ใครเลี้ยงหมา
ใส่บ๊อบบี้
เรียกเป็นหมาบ๊อบบี้
แน่ใส่บ๊อบบี้
บ๊อบบี้
อีบ้านพ่อ บ๊อบบี้เลี้ยงบ๊อบบี้ไง
บ๊อบบี้บ๊อบบี้
จริงเหรอ
บรรยากาศแต่งหน้าที่บ้าน
โอ้ที่เรื่องมาบอก
โกกีเลี้ยงหมามากับแฟนเก่าเขา
ใส่แบ็ค
เหมือนกันสีเลยนะ
เอาไม่กันน้องโสดตอนนี้น้องพูดได้
แบ็คอยู่ใส่อ่ะ แม่แบ็คอยู่ใส่
น้องก็ลงคลิปอยู่
เอาโสดแล้วเหรอ
เห็นแบ็ค
โสดตลอดอีโก้น่ะ
เอา
โสดสนิท
แม่ทักมาถามว่าเอาพี่แพ้มาโฟกสิ
ว่าแบ็คกันโทนฉีด
มันอะไรแห่งหูดีมันทำท่าถาม
อยู่ใส่ครับ
อยู่ข้างในเลย
ถ้าท่าถามมาซื้ออยากถาม
เปิดเปิด
บอดี
บ้านที่อุดรนะครับก็สิห้องน้ำอ้อยคือมีแต่อย่างแบบ ห้องเก็บเสื้อผ้าโดยตรง
เอาแว็กใส่คิวบ่
เลยซื้อตู้มาให้เก็บผ้านะคะ
ชั่วโมงนี้ใส่แว็กที่ใส่คิว ไม่สิจึงแท้
บรรยากาศยามค่ำคืน หน้าบ้านพี่น้อง ลมลื่นอันนั้นบ้านคุณพ่อ หลังขาวๆตัดฟ้านั้นบ้านคุณพ่อ รถคุณพ่ออันนี้ลูกชายซื้อให้ อันนั้นก็บ้านพัก บ้านพักหมอลำ บ้านหมอลำมานอน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มื่อนี้วินเนอร์กับมานํแต่ว่ามาอีกขั้นหนึ่ง พ่อได้มีหมองแต่งหน้าที่พี่น้องเห็นไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปขอนแก่นกันนะฮะ น้องน้ำตาลสวยมากเมื่อวานนี่แบบ
แล้วก็อยู่อะไรเนี่ย
ใช่ไหม
พูดจากจริงใจจริง
แล้วพี่คิดว่า กล้องกล้อง
เกือบเกือบ
นี่ยังล่ะ
เกือบมาถามก่อน
พี่ว่าเอามีคนมาว่ามาถ่ายทำ
บอด
นี่มันมีบ๊อบบี้นะ
บอดบอด
เออ
อันนี้บ๊อบบี้เปล่าวีอันนี้นะ
มันเลี้ยงหมาพันธุ์หยัง
หาปอมขึ้นมาเธอล่ะต้องไปแต่ฮักไปแต่ฮัก
มันจะมีแล้วไปกลับไปมาถามนะ
ขนมันงาม
ฉันเห็นขนง่ายอยู่หันน่ะฉันเลย
นี่บอ
มีอะไรมาสั่นมี
ใส่บอบีใส่บออันนั้นเนาะ
เรากำลังสีวีแล้วแล้วถามเราไป
ก็เห็น
คันละคันนั่งมาทวนอาจจะวี
ว่าในบี
อันนี้วีคนมาแม่แพ้วกับร่างสีแบบอุ้ยบีอะไรนะมาทำมานะ
แต่ว่ามันมีขนใช่ไหมเอ๊ะ
เอ๊ะหรือขนหมอยหรือเปล่าสีแบบนี้
หมาบอก
หมอยอายุ80
ค่ะ
หมอยมันจะงอกครับเราอยู่บ่หรือบ่เกี่ยว
บ่รู้เลยบ่เคยเถ่า
บ่เกี่ยวเด้เพราะฉันเคยเห็นฉันไปอยู่บ้านพักชาวนาฉันไปเบิงอยู่กับเบิงอยู่
มันไหนมันหงอก
มันก็บ่งอกไปตามอายุมันก็เป็นดำ บ่งอกคือหัวเด้ ไม่ผู้เฒ่านะ
ถามว่าหมอยผู้เฒ่า
แต่ว่าหมอยฝรั่งอ่ะเป็นหมอยสีทอง
มันก็เหมาะสมอยู่
ไปตาม
ก็ตำแหน่ง
เจ๊
เอาผมมีแค่อย่างไร
สีไซวีเธอ
ดูข้างหลังน่ากลัวมากมันดูแบบ
ทำไมสวยจัง
ที่นั่นบอก
ตีกระบัง
ดีกระบาง
ล่าสุดคุณพ่อฉันเอาเครื่องกรองน้ำมาติดที่บ้าน ดูฉันว่าตู้ระบบไฟฟ้าอะไรเป็นเครื่อง ล้างถ้วยช็อตตายไหมนี่ เมื่อที่แหละพ่อไปเอาเครื่องระบบกรองมันกินได้เหรอ นี่ไง
มันเป็นแบบไหน
ตอนนี้พังแล้ว
ไม่รู้มันใช้ได้นิดนึง
ที่สำคัญกระเบื้องก็คือพัง กระเบื้องแตกเป็นเสียงเป็นเสียงเลยพ่อใหญ่บุญรอดผลงานพ่อใหญ่รอด ดูข้ามบังดีปรารถนาดี เอ้าหนูมันมีกฎอันนี้ได้ลูก น้ำอ้อย มันผลิตน้ำไม่ใช่เหรอนี่ ผลิตน้ำหนึ่งแก้ว
อะไรพี่มิก
มันมีปุ่มผลิตน้ำด้วยนะ
หืม
อันนี้ผลิตน้ำเหรอ
อืม ผลิต
นี่เหรอ
ใช่ก็
อ๋อก็ดีนะหนู
พี่ลองเปิดแบบนี้
หนูลองกินดูสิ
ไม่เอา
นี่คือน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
พี่ก็ให้พ่อพี่กินเถอะ หนูเกรงใจ
มันสะอาดไหมเนี่ย
พ่อบอกว่าพ่ออายุเยอะแล้วพ่อก็อยากรักสุขภาพไงกินน้ำที่สะอาด
โอ้ยกูบ่เชื่อดอก
มาอย่างดี
กูบ่กล้ากินเด็ดขาดเลยเครื่องกรองน้ำนี่ แต่เขายังกรองให้
ทำดู พ่อบอกว่าเขาโดนด่าแน่ๆเลย
อะไร เออ
บ่ได้ดอก
อยู่บ้าน
แต่ว่าก็สิปล่อยนิดๆเอาเครื่องกรองน้ำจาก
ทำไม
สายมันน่ากลัวจริง
น่ากลัวมากอยู่ใกล้ที่ล้างจานแล้วก็มีสายไฟประยงมายาง
กูรู้แล้ว
เขาให้อันนั้นไม่ใช่เหรอเขาทดลองใช้ไม่ใช่เหรอถ้าไม่ซื้อเขาจะมาเอาคืนใช่ไหม
ใช่
มีกัปตันมีโอ๊ต
แล้วเรื่องอะไรเขาก็ต้องเอาคืนอยู่แล้วแล้วเขาก็เป็นรูกระเบื้องก็แตกแล้วพวกเจาะก็เจาะแบบไม่มีสมองเจาะแบบกระเบื้องแตกมืด
เอาทดลองใส่ไม่ได้จอดตรงนี้
โอ้มันเพิ่งดีลกันวันนี้เอง
ทดลองใช้
ถือพวกต้มตุ๋นคือไดบู
ก็ถ้าคุณไม่ใช้ก็
ก็ต้องเอาคืนไง ใช้ฟรี1 เดือนแล้วคุณกระเบื้องก็เป็นรูแบบแตกแบบโอ้โห
ใช่
แต่เขาก็หวังดีคุณพ่อหวังดีให้หนูแบบมีน้ำดื่มสะอาดเพื่อสุขภาพหนูไงลูกเพื่อลูกสาว
ขอบคุณนะคะ
คุณพ่อจะดื่มมาแล้วแต่ว่าลูกสาวต้องปลอดภัยไงต้องดื่มน้ำให้มันแบบมีคุณภาพ
ขอบคุณนะคะ
วันนี้ฟ้าฝนเป็นอะไรเนี่ยวันนี้น้องไม่เตยโผล่
พี่ตาลบอกให้มา
เอาพี่น้ำตาลให้มาไม่น่าหรอมันมาพี่น้ำตาลบีบคอให้มาใช่ไหม
ทำไมมันตอบไม่เฉลียวฉลาดเลยเนี่ยก็ต้องบอกให้มา
เห็นไหมล่ะเอางั้นพูดความจริง
อืม
เลยบอกให้มาก็เลยมาปกติบ่เห็นไงปกติสิงอยู่ในบ้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปดูบ้านน้ำตาล
เลิศเนี่ยผมไม่ใช้ไม่รู้ไง
เพราะว่า จะรีโนเวทบ้านน้ำตาลให้
พูดแล้วนะ
ใช่โดยพยานเป็นอยู่คนไอ
จ่าย
เดียให้มากูจ่ายอยู่แล้วเหรอก็เกินมึง
เอาอุ้ย
กระเบื้องจะปูใหม่ทาสีใหม่ติดฝ้า
ไม่จ่าย
ทุบหลายจุดอยู่ไม่ต้องสร้างใหม่ไง
ยังไม่ได้บอกพ่อเลยบอกแล้วแต่ว่าแก
มึงบอกพ่อมึงนะแล้วพ่อมึงก็จะ
บอกแล้วแต่แกยังไม่ได้ตอบ บอกไม่บอกแกอยู่พิมพ์บอกแกอยู่แกก็อ่านนะ
ทำเหมือนบ้านนารอดอะเลิศสะอาดตาสีขาวลิน
นี่มันบ้านของฉันฉันจะทำอะไรก็ได้คนนี้
ก็ใช่ไงชื่อคุณไง
ค่ะ
ชื่อน้ำตาลเหรอ
ชื่อน้ำตาลนะ ชื่อน้ำตาลก็เยอะอยู่นะ
ทุกอย่างคือน้ำตาลเป็นมีอภิสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่นใช่ไหม
ก็เป็นพี่ใหญ่ไง
อืม
ตามยกตามตามซัก ตามซัก ตามซักคือ
เอาแต่งเล็บเดียวแพรพราวขอเวลาแค่30 นาทีพอ
ได้ค่ะ
ของหนูแค่10 นาทีก็สวยแล้วนะ
เออไม่ต้องแต่งมากน้ำตาลอ่ะ
สี่สามทุ่มแล้วด้วยค่ะ
อุ้ย
ไปเป็นนักร้องประกอบตัวประกอบไม่ต้องแต่งขนาดนั้นเพลงเดียว
โอ๊ย แต่สวยสุด
อย่าขอยังคิดอยู่เอาไปลองซอยด้วยเพิ่มพารานี่
หนูกันยังงงอยู่แบบว่าเอ้าเอาหนูไป
เพิ่มพาราให้ลูกไอ้นักดนตรีวันนี้
เรา
ปกตินักร้องเขาจะไปร้องช่วยบอสไงไอ้นี่เป็นถั่วไอ้ไปเป็นภาระให้นักดนตรีอีก
อยากอายคน
ไม่เป็นไรลูกได้ยินเขามีผู้บ่าวมาแอบดูไหมหรอแมลง
ค่ะอยู่ไหนไม่มีจ้ะ
เดี๋ยวกูจะลงไปถ่ายรูป โอเคพี่น้องเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อนี้ งานถ้าจะไปจะเป็นอย่างไรนะครับพี่น้อง พบพระนครอุดรผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ออกมาเบิ่งด้วยพี่น้องเด้อสาขา
เต็มแล้ว
เต็มระบ่อตัว
ยังบรู
แวะมาเบิ่งพี่น้องไทยแต่บ้านเฮา แม่ทักทายพี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคน แม่แพรว เชิญชวนยูซีเราตัวเย็นลง
เอามาอยู่ครับ
พี่น้องคะเรียนเชิญชวนนะคะ ตอนเย็นที่โฟร์คพระนคร ผู้ใดที่จองตั๋วท่านก็ walk in ได้นะคะ walk in คือยังไงก็คือไปซื้อตั๋วหน้างานก็บัตร120 บาทต่อคนใช่
เอามีบัตรด้วย
walk in บัตร120 บาทเท่านั้นนะคะ เข้าไปหน้างานได้เลยนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะเดาสุดฤทธิ์ค่ะ